มาพูดคุยกับอีกหนึ่งสาวนะฮะที่รออยู่ในตอนนี้ด้วยนะฮะสำหรับลูกโป่งนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ครับผมลูกโป่งนะฮะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะฮะนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่ ค่ะ ความจริงแค่ในเมื่อวานค่ะ
ครับผมนะฮะพูดถึงที่มาของเพลงนิดนึงนะฮะว่าที่มาของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ที่มาที่ไปเหรอคะก็จริงๆเริ่มแรกเราต้องเกริ่นว่า
อ่าฮะ อือฮึ
อ่า
ลูกโป่งเนี่ยมีมุมที่อ่านหนังสืออยู่บ้าง
อ่าฮะ แต่บอกมีคำว่าใช้คำว่าอยู่บ้าง
เพราะว่าอ่านยาวๆไม่ได้สมาธิแตกซ่านค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ต้องอ่านข้อความที่เป็นสั้นๆ แล้วก็เป็นข้อความที่แค่สองประโยคหรือประโยคเดียวคือรู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะให้แง่คิดหรือให้มุมมองในการดำเนินชีวิต
อ่า
ในในแง่ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าเรื่องทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วลูกโป่งก็อยากเอาจุดเนี้ยของตัวเองอะมาใส่เข้ามาในเนื้อเพลงของเพลงลูกโป่งก็เลยมีอยู่ท่อนหนึ่งในเพลงที่จะพูดว่าไม่ใช่ความรักที่ทำให้เราเสียใจแต่เป็นเพียงตัวเราเองที่ไม่ทิ้งไม่ยอมปล่อยมันให้ไป
อืม ครับ อ่าฮะ อืม
ก็คือมันเหมือนฟังแล้วมันก็ได้อะไรกลับไปอะค่ะ
ครับ
แบบไม่ได้แบบว่าเป็นความรักที่ฟังแล้วโอ๊ยฟูมฟายเสียใจ
อือฮึ
อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าฟังแล้วมันก็เออถ้าฟังดีๆมันก็จะแบบมีมีบางท่อนที่ทำให้เราแบบเออคิดได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อือฮึครับผมเนื้อหาของเพลงเป็นไงบ้างครับพูดถึงอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็ รู้สึกว่าเนื้อหาของเพลงทุกคนน่าจะเคยเจออย่างแบบเปิดท่อนแรกมาก็คือเหมือนแบบคนบางคนเพียงชั่วคืนกับลืมเลือน
อือฮึ อ่า
คนบางคนแบบ นานเท่าไหร่แบบไม่เคยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นชัดเจนเลย
ใช่หรือแบบคนบางคนแป๊บเดียวเจอคนใหม่แล้วพี่อ๊อฟเปลี่ยนใจ
อือฮึ
ทำไมถึงต่างกัน
เออทำไมทำไมลูกโป่ง
อ่า อ่าฮะเป็นคำถาม
ใช่คือหลายคนต้องเคยแบบรู้สึกอย่างนี้หรือแบบรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อือฮึ <laughs> ใช้ความรู้สึกมามัดเลยทีเดียว
รู้สึกว่าทุกคนน่าจะน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้
ต้องมีประสบการณ์แบบนี้บ้างแหละ
อือฮึ
อ่าค่ะก็ก็เลยแบบเป็นเพลงนี้ขึ้นมาแต่ก็ยังไงซะทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีคำตอบอยู่แล้วว่าเอ๊ะไม่ต้องไปถามละพอเลิกคิด
ครับผม อ่าฮะ อืม
หยุดเอาความคิดตัวเองมาทำร้ายตัวเองสักที
อือฮึ
อืม
แล้วก็หยุดโทษว่ามันเป็นความรักที่แบบทำให้เราเสียใจ
ทำให้เราไม่ลืม
อ่า
เออแต่ที่จริงแล้วมันเป็นความคิดเราต่างหากล่ะ
อืม
คือเราไม่ยอมปล่อยไว้ปล่อยวางเองประมาณนั้น
ใช่ก็เราก็คิดอยู่นั่นว่าทำไมอ่ะเออทำไมเขามีคนอื่นแล้วทำไมเรายังเพ้ออยู่ในโลกแห่งความ
อ่าฮะ อือฮึ
ใช่
เป็นอดีตของเราอยู่
นี่ไม่อิน มันไม่สั่งกับฟ้าแล้วใช่
อ่า
อยากเป็นอัลไซเมอร์
อ้าว เพลงนี้สำหรับเพลงนี้ได้พี่แม็กซ์สรันนะครับมามาทำงานร่วมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ก็แบบว่าเป็นความแบบว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้พี่แม็กมาเพราะว่าลูกโป่งเนี่ยทำงานหลายซิงเกิลแล้ว
อ่าฮะ อืม
แล้วก็มีโอกาสเจอท่านแบบพี่พี่โปรดิวเซอร์ในหลายคนมาก
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาสได้ทดลองทำเพลงหลายแบบมากแต่ว่าการที่มาเจอพี่แม็กเนี่ยทำให้ลูกโป่งเนี่ยค้นพบว่าเฮ้ยเราจะ
ครับ
มัวนั่งหาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมอ่ะเมื่อเมื่อแบบ
อ่า
นี่ไง
เนี่ย
เทปอยู่ในมือแล้วประมาณนั้น
นี่แหละคือสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่แรกคือว่าเพลงลูกโป่งตั้งแต่สมัยซิงเกิลแรกๆตั้งแต่แบบว่าแฟนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะ อาร์ แอนด์ บี และเพลงเนี้ยก็เป็น
อ่า
อาร์ แอนด์ บี เหมือนกัน
ครับ
ก็คือมันเป็นอะไรที่เราทำได้ดี เราก็น่าจะทำต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเจอพี่แม็กกันมันก็เหมือนคลิกกันเพราะว่าพี่แม็กเนี่ยมีรสนิยมการฟังเพลงเหมือนลูกโป่ง
อือฮึ ครับ
อืม
แล้วแบบ พอลูกโป่งแบบนำเสนอการ improvise อะไรไปเนี่ยพี่แม็กก็จะแบบมีแต่ส่งเสริม
อือฮึ อ่า
<laughs> บอกว่ามันดี
รู้สึกว่าลูกโป่งลูกโป่งไม่ได้เป็นผู้หญิงคนแรกที่พี่แม็กซ์มาทำงานให้เลยใช่ไหม
ใส่เข้าไปเลยลูกโป่ง ใช่ ใช่ใช่ค่ะด้วยความที่เราเป็นผู้ชายชายนะแล้วแบบว่าเราก็ปลาบปลื้มมากที่เขาทำเพลงให้เราแล้วแบบทำไม่ยั้งขนาดนี้
นะ อ่าฮะ อืม
คือลูกโป่งมีความรู้สึกลึกๆว่าเพลงดีขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะให้คนที่ดังกว่านี้ร้องก็ได้เก็บไว้อะให้คนที่ดังร้องนี้แต่ว่าเขาให้เราแบบไว้ใจให้เราร้องเพลงเนี้ยลูกโป่งก็แบบไม่รู้จะขอบคุณเขาไงก็เลยแบบพี่แม็กอย่าว่างี้งี้หนูขอกอดทีนึง
อ่า ครับ อืม อืม
ตอนอัดเพลงเสร็จนี่พี่แม็กพี่แม็กก็ตัวเก่ง พี่แม็กตัวเก่งเออเออเออลูกโป่ง
ลูกโป่งอย่างว่าอย่างนี้พี่ขอกอดทีนึง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้คุณคุณ
ฮะ เอาไม่ได้มีอะไรเลยเหรอเอาเหรอเหรอเขาเห็นของ
ไม่มี พี่นั่งรอ ไม่หรอก
เขาเห็นของไม่ได้เขาเลยขอป่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต่อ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 
อ่ามาพูดถึงเอ็ม
อ่า
วี บ้างดีกว่าครับลูกโป่งถ่ายทำไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะ on air วันที่หกเดือนเดือนหน้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม แอบเห็น teaser ที่ปล่อยมามีท่าเต้นด้วย
ใช่ ใช่ก็เห็นใช้อย่างนี้มีเพลงมีแบบมีท่าเต้นอีกต่างหาก
นะ นิดนึงนิดนึงประมาณนั้น
ดิฉันพูดเลยว่าเป็นเพลงเศร้าที่เต้นแรงมาก
อ่าใช่จริงๆ <laughs> แล้วมีแล้วมีแอบเซ็กเซ็กซี่มากด้วยนะสำหรับชุดที่ใส่อ่ะ
อ่า แต่ว่าจริงๆคือคือท่าเต้นมันเป็นท่าเต้นที่มันมี feeling เนี่ย
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกว่าแบบมันมีอารมณ์กับเนื้อหาค่ะมันไม่ได้แบบเต้นแบบเต้นแบบเอาสนุกสนานอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่มันเป็นการเต้นแบบว่าได้
อืม ครับ อ่าฮะ
feeling
อือฮึ
แล้วก็แบบอย่างเพลงเนี้ยสิ่งที่เพิ่มความรู้สึกหรือแบบอารมณ์กับเพลงเนี้ยก็คือแบบมีแกรนด์เปียโนที่แบบอัดโดยพี่โซ
ครับ
อี ที ซี อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ยิ่งแบบ ละมุนละไมเหลือเกิน
อ่าฮะ เป็นเป็นอะไรที่แบบอลังมากเลยนะใช้คำว่า grand piano คือมันมันมันแบบมันสดมันได้
ใช่ ก็แบบ
feel มากที่สุดอ่ะ
ใช่ค่ะ
จะมีเสียงเหยียบอะไรนะ
เสียงทัปเปอร์
เพโดเพโด
ทับโด
ใช่ก็เป็นที่เหยียบเปียโนตั้ง
ตึงตึงตึง
ใช่ในจังหวะแรกๆใช่
ถ้าจะตั้งใจฟังนะครับผม
อ่าฮะ
ก็แบบถ้าแบบใครเป็นนักเปียโนฟังต้องรู้เลยว่านี่คืออัดสด
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมและ
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นนักเปียโนเราก็กล่าวไว้ตรงนี้ว่า
อือฮึ
<laughs> อัดสด
แล้วแล้ว เอ็ม วี เอ็ม วี นี่มีมีพระเอกนางเอกหรือเปล่าหรือว่าลูกโป่งแสดงเอง
คือต้องบอกก่อนว่า เอ็ม วีลูกโป่งเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพระเอกหล่อทุกคน
อืม ครับ ใช่ไหม
ที่ไม่ใช่พี่ตุ้ย
ผมก็ยืนเฉยๆผมไม่ได้บอกว่าผม
คือพี่ชอบใช่ไหม
นั่ง แล้วผมก็ยืนอะไรนะ
พี่ชอบใช่ไหมพี่ก็ตื่นเต้นขึ้นมา
ก็คุณบอกว่าหล่อผมก็ยืนขึ้นมาผมก็อยากรู้ว่าใคร
อ่า
นะ
อ่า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 
คือ สำสำหรับ เอ็ม วี ลูกโป่งเนี่ยไม่มีทางที่จะมีคนหน้าไทยๆแบบผมแน่ๆ
อ่าฮะ
ทำไมไม่ต้องพูดเลย
เขาเขาจะต้องลูกครึ่งลูกครึ่ง ลูกครึ่งอันนี้อันนี้อันนี้ครึ่งอะไรฮะครึ่ง
ครึ่งญี่ปุ่นกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเกี่ยวมานะครับผม
บอกชื่อได้ไหมบอกชื่อได้ไหมเป็น
อ๋อ
ชื่อมาโกโตะค่ะ
ใคร มาโกโตะ
มาโกโตะ
อ่าก็ก็น่ารักเชียว
อืม อือฮึ
ก็ด้วยความที่น่ารักขนาดนี้ลูกโป่งก็เลยต้องเล่นเป็นนางเอกเองนะคะ
อืม
รับรับนางเอกไหม
ไม่รับอะค่ะไม่ได้แคส
ชอบตรงนี้ชอบตรงเปิดแคสด้วย
รับ รับ รับเพื่อพระเอกนะตุ้ยจัง
น่ะ
ตุ้ยจัง เป็นชื่อย่อเป็นชื่อเล่นนะตุ้ย
เออไม่ได้เลยเริ่มสิ
จ้า
เออ
อ่าต่อต่อ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ลูกโป่งโชว์ท่อนฮุกเพลงนี้แบบสดๆพ่นไฟให้ฟังนิดนึง
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม <laughs> อ่ะจัดมา
ค่ะ เธอเป็นเพียงความจริง แค่ในเมื่อวานที่มันยังเหลือ งในใจของฉันเป็นเพียงภาพในอดีตที่ฉันยังคงกอดเก็บเอาไว้ ไม่ใช่ความรักที่เราเสียใจ แต่เป็นเพียงเรา เองไม่ทิ้งไม่ยอมปล่อยมันให้ไป รู้ แต่ยังไม่เข้าใจ ทำไมมันยังรักเธอ
สุดยอดจริงๆนะ ยังคงยังคงคอนเซ็ปต์สาวพ่นไฟเหมือนเดิม่
ขอบคุณคะ
นะฮะ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้ให้ลูกโป่งฝากผลงานแล้วกันนะฮะช่องทางการดาวน์โหลดติดต่อติดตามสื่อผลงานต่างๆของลูกโป่งด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่โป่งมีความภาคภูมิใจมากตั้งใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเพราะมากจนอยากให้ทุกคนเนี่ยลองฟังดูสักครั้งแล้วก็เผื่อชอบแล้วก็เผื่อรู้สึกว่าเพราะแบบที่ลูกโป่งรู้สึก
อือฮึ อือฮึ มันดูเลอค่ามาก
แล้วก็ คือมันดีจริงนะคะ
เกลียดตรงหัวเราะจริงใจด้วย
มันแบบว่า
อ่าเชื่อเชื่อเชื่อ
เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้คุณผู้ฟังฟังนะครับผมคือประเด็นเขาเขาหัวเราะอย่างนี้เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆแล้วอาการหัวเราะเขาเมื่อกี้คือเพลงนี้เพราะจริงๆเขาหัวเราะจริงใจขนาดนี้
อืม อืม
ขออีกทีครับผมเพลงนี้เพราะจริงใช่ไหมฮะ
คือแบบคือมันเพราะจริงๆนะคะอยากให้ลองฟังดูแล้วแบบว่าถ้าชอบก็อยากให้แบบสนับสนุนช่วยโหวตช่วยแชร์ต่อให้หลายๆคนได้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม ครับผม โอเค
ค่ะก็ดาวน์โหลดได้แบบว่าตามเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท true music ดอท คอม หรือไม่ก็ iTunes ค่ะ
อืม ครับผมหรือว่าจะขอมาฟังที่คลื่นนี้ก็ได้นะ
แน่นอนเลยนะคะก็ฝากด้วยนะคะเผื่อ
ขอไปขึ้นช้ากันทุกเพลง
เย้
อ่า
เพลงอะไรนะคะ ฝากความโชคร้ายมาเยือนค่ะ
อ่า
อะไรนะคะ
เงียบ
ส่วนเพลงลูกโป่งนะคะเธอเป็น
มาอีกท่อนหนึ่งแล้ว
มันคือเป็นคนเรื่องอะไรได้
อ่า
เพลง ความจริงแค่ในเมื่อวานค่ะ
อ่าส่วนวันนี้มันก็จะไม่เป็นความจริงแล้วว่าเป็นความจริงแค่เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ลูกโป่งก็อยากให้เพลงนี้เป็นความจริงต่อไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะ
นี่
ว่ามันจะโอเค
มันมันโอเคมันโอเค
อ่ะโอเควันนี้ต้องขอบคุณนะทั้งสามศิลปินจาก True Fantasia ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยนะครับลูกโป่งแล้วก็พัชชาด้วยนะครับหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยสดๆแบบนี้บ้างอีกนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
เอาละครับเดี๋ยวในชั่วโมงนี้ต้องส่งคุณผู้ฟังพักเบรกนะครับฟังสิ่งน่าสนใจพร้อมกับข่าวต้นชั่วโมงสักครู่หนึ่งหลังข่าวเจอกันต่อชั่วโมงที่สองนะครับ